สวัสดีค่ะทุกคนนี้ยายปุ่นก็กลับมาจากนานะคะ
วัน
ดูสิคะว่ายายปุ่นได้อะไรมา น้องนาทีก็วิ่งตามไปดูว่ายายปุ่นได้อะไรค่ะ ยายปุ่นก็ได้ถุงผักขมนะคะ แล้วก็มะม่วง น้องนาทีสนใจอันที่อยู่ในครุมากๆเลยค่ะ นี่จ้าคือสิ่งที่อยู่ในครุก็มีจิ้งหรีดนะคะ กับแมงจุดจีน้องนาทีนี่คือชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนบอกว่าจะเอาจุดจีมาเลี้ยง ตอนนี้เด็กๆก็ปิดเทอมกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดี ก็อยู่กวนแม่แบบนี้นั่นแหละเนาะน้องนาทีก็บอกแม่อยู่นะคะว่านาทีอยากไปเล่นที่สกลนคร ตัวเล็กก็อยากไปเหมือนกันนะคะ ตัวเล็กก็คิดถึงปู่ย่าของน้องนาทีที่นู่นเหมือนกันไว้ดูกันค่ะว่าเราจะได้ไปสกลนครกันไหมเอาละค่ะวกมาที่จิ้งหรีดกับแมงจุดจีกันก่อน ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังทำการเอาขี้มันทิ้งเลยนะคะ น้องนาทีก็ช่วยยายด้วย ส่วนพี่ตะวันนะมานั่งดูเฉยๆมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ดูสิคะทุกคนกุ๊กไก่ก็มานั่งรอกินขี้จิ้งหรีดกับขี้จุดจีเด็กๆก็ชอบมากๆเลยนะคะ นั่งช่วยยายใหญ่เลย เมนูวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นจิ้งหรีดกับจุดจีนั่นแหละค่ะ ตอนนี้แล้วก็คั่วจิ้งหรีดอยู่นะคะ เมนูนี้ก็คือคั่วให้น้องนาทีค่ะ เพราะว่าน้องนาทีชอบกินมากๆ
ตอนนี้ตัวเล็กก็ยังคั่วจิ้งหรีดอยู่เลยค่ะ
จิ้งหรีดเนี่ยยายปุ่นเปิดหาในฟางนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ฟาง มันก็มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยได้มาแค่นี้ วันนี้แดดก็ค่อนข้างแรงมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กทำกับข้าวมันก็ส่องตัวเล็กอยู่นั่นแหละค่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าอากาศดีมาก จิ้งหรีดของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากเลย แล้วเมนูต่อไปก็คั่วจุดจีต่อเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะตำป่นจุดจีอีกเช่นเคย ตอนนี้ยายปุ่นก็คั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ ของหากินยากนะคะ ถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันอร่อยมาก ยายปุ่นก็เอาพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็สับมะม่วงใส่ลงไปด้วยนะ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ตัวเล็กก็ต้มผักขมก่อนนะคะ ผักขมมากินกับป่นจุจีเข้ากันมากๆเลยค่ะ บ้านตัวเล็กอะนะจุจีนะถ้าเป็นภาษาบ้านตัวเล็กอะเขาจะเรียกว่ากันเยเยจ้า ไงเน่ให้กระจะจั่วปนกันเยเยเยอะแซมทรายจะจาเลิงกันนอก็แปลว่าวันนี้เรามาตำป่นจุจีมาจากพี่น้องเรามากินด้วยกัน เป็นไงล่ะคะ สอนภาษาบ้านตัวเองซะเลย อยู่ที่บ้านก็ใช้ภาษานี้นะคะ เพราะว่าจะพูดกับพ่อแม่ ส่วนเด็กๆก็พูดภาษาไทยนะคะ เพราะว่าพูดภาษาบ้านไม่เป็น ฟังออกอย่างเดียวนะคะ แต่พูดไม่ได้เนาะ แล้วเมนูต่อไปก็เป็นแกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋องจ้า สุกเรียบร้อยแล้วพร้อมกินได้เลย พอทำกับข้าวเสร็จแล้วเด็กๆก็ชวนแม่มาเล่นหนองน้ำ อากาศนี่ก็คือเย็นสบายดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวเล็กชอบอากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ มันไม่ร้อนน่ะ แล้วมันก็ไม่หนาวเนาะ อากาศดีมาก ดูสิคะป้าปลูกข้าวโพดไว้อะเป็นฝักเยอะแยะเลยค่ะ แกปลูกไว้ริมหนองเลยค่ะ นี่จ้าอีกฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวก็ได้กินแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่แก่เลย เพราะว่าถ้ามันแก่หนวดมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่ สรุปเด็กๆก็นั่งเล่นน้ำกันค่ะทุกคน น้ำก็ยิ่งลึกๆอยู่แต่พากันเล่นอยู่ตรงบันไดนะคะ ส่วนน้องนาทีอ่ะก็คือหาหอยไปด้วยเพราะว่าหอยเยอะแน่ตัวเล็กโผล่มาทักทายนิดนึงค่ะทุกคน ตั้งกล้องไว้กับบันไดค่ะก็เลยถ่ายเล่นซะเล
ย
พอกลับมาถึงบ้านเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วก็บอกแม่ว่าหิวข้าว แม่ก็เลยตักข้าวให้กินค่ะ น้องนาทีอยากกินข้าวกับจิ้งหรีดทอดนะคะ เพราะว่าน้องนาทีชอบมากๆ ส่วนพี่ตะวันน่ะกินข้าวกับน่องไก่ย่างจ้า เพราะว่าพี่ตะวันน่ะกินจิ้งหรีดทอดไม่เป็นหรอก ก็เลยย่างน่องไก่ไว้ให้เนาะ นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตเรียบง่ายหาอยู่หากินแบบบ้านนอกบ้านนอกของเรานี่แหละค่ะ
เราไม่ต้องไปแข่งกับใครเนาะ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แค่กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะทุกคนป่นกับผักต้มนี่แหละค่ะอร่อยที่สุดแล้ว
กิน
ดีแค่ไหนแล้วที่เรายังมีกินอยู่ค่ะ ข้าวก็มีให้กินเนาะเต็มเล้าเลย คือไม่อดจริงๆ เด็กน้อยของเราก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน น้องนาทีน่ะกินง่ายมากๆ มีอะไรให้กินก็คือกิน แต่พี่ตะวันอยากกินยากนิดนึง วันนี้ตัวเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน